อัปเดตใหม่ล่าสุดค่ะเพื่อนๆ TikTok เปิดร้านค้าขายของได้แล้วจ้ะ ใครอยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวครูนอร่าจะสอนให้ในคลิปนี้ ตามไปดูเลยจ้า
เมื่อได้รับข้อความจาก TikTok นะคะ ว่ามาเป็นผู้ค้า TikTok ได้แล้วนะ กดเข้าไปในข้อความนี้ค่ะ แล้วเราก็จะไปเจอหน้าจอที่จะให้เราสมัครนะคะ ซึ่งมันอาจจะดูแบบว่างๆแบบนี้เลย ให้เราปัดหน้าจอค่ะ จากทางด้านขวา ปัดลากไปทางซ้ายค่ะ เราจะเจอว่าให้กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปค่ะ ก็กรอกไปได้เลยนะคะ หลังจากกรอกเสร็จกดคำว่าส่งรหัสค่ะ TikTok จะส่งรหัสยืนยันมาให้เราที่ข้อความ แล้วก็กรอกเลขนั้นเข้าไปแล้วกดถัดไปค่ะ หลังจากนั้นก็ไปกดเริ่มขาย แล้วไปยืนยันเอกสารของเราก่อนนะคะ กดอัปโหลดเอกสาร ธุรกิจส่วนตัว หรือถ้ามีบริษัทก็กดเป็นบริษัทนะคะ ใส่ชื่อร้านค้า จากนั้นค่ะก็ไปอัปโหลดภาพบัตรประชาชนของเราค่ะ อ่าแล้วเราก็ตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะคะ ว่าถูกต้องไหมแล้วก็กดยืนยันค่ะ หลังจากนั้นก็รอ TikTok เขาอนุมัติอีกทีนะคะ